เพื่อนมั่ง ครับ ใช้ความระมัดระวังสักนิดครับนะ นี่โดยความเป็นห่วงจากคณะกรรมการของวัดครับนะ ผมเข้าใจว่าทุกทีมทุกท่านอยากได้เงินรางวัล เพราะฉะนั้นขอความกรุณาใช้ความระมัดระวังสักนิดครับนะ ใช้ความแข็งแรงของร่างกาย ตอนนี้ก็กำลังถึงสักเสาหรือไม่ ยังครับนะ ยัง <laughs> เสา 1 เสา 2 เสา 3 เสา 4 ยังรู้ตัวเลย ยังไม่มีใครขึ้นข้างบนที่กันนะ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะร่างกันนะ เสาที่ 1 ดูจะไปเสาเสื้อแดงๆ นั่นนะ นับนี่เป็นหนึ่งกันนะ น่าจะรู้ตักเสาผมเลยตรง <laughs> แคบเข้า แคบเข้า เขได้แล้วครับ เขแล้ว เขแล้วครับ เขแล้วครับ เขแล้ว เขแล้วครับ เสาที่ 3 แล้วก่อนครับนะ เสา